Garmin รุ่นใหม่ VENU SQ ดีไซน์สวยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและอยากออกกำลังกายต้องดูค่ะ สิบ ไฮไลท์เด่นๆนะคะของเจ้า VENU SQ นะคะมาเริ่มกันที่หน้าจอสีนะคะด้วยระบบสัมผัสนะคะมาพร้อมกับ Always on Display นะคะที่สามารถแสดงผลได้ตลอดเวลานะคะในตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้สูงสุด หก วันต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะตัดปัญหาในการชาร์จบ่อยๆได้เลยค่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะสามารถวัดพลังงานในร่างกายได้นะคะในการหายใจภาวะการขาดน้ำนะคะติดตามความเครียดไปจนถึงการนอนหลับด้วยนะคะตัวนี้นะคะสามารถติดตามรอบเดือนระดับออกซิเจนในเลือดและก็อัตราการเต้นของหัวใจนะคะเพียงมีเจ้า VENU SQ ตัวนี้อยู่บนข้อมือนะคะก็จะสามารถติดตามสุขภาพได้อย่างอัตโนมัติค่ะ มาพูดในเรื่องของการใส่ออกกำลังกายกันบ้างนะคะเจ้า VENU SQ ตัวนี้นะคะมี จี พี เอส ในตัวนะคะสามารถติดตามผลการออกกำลังกายกลางแจ้งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำกอล์ฟนะคะแล้วก็สามารถใส่ในฟิตเนสได้ด้วยนะคะตัวนี้มีโหมดออกกำลังกายมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการใส่ออกกำลังกาย indoor และ outdoor เลยล่ะค่ะ ในด้านความปลอดภัยนะคะสามารถตรวจจับเหตุการณ์ฉุกเฉินขณะออกกำลังกายนะคะเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยตัวนาฬิกานะคะจะส่งตำแหน่งและข้อความไปยังผู้ติดต่อฉุกเฉินที่เรากำหนดไว้ได้ด้วยล่ะค่ะ มาในสายโซเชียลกันบ้างนะคะไม่พลาดการแจ้งเตือนอย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นสายเรียกเข้า ไลน์ ข้อความ Facebook นะคะทั้งหมดนี้นะคะจะแสดงผลบนหน้าจอของเรานะคะโดยที่ไม่ต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเลยละค่ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะยังรองรับภาษาได้ทุกภาษาเลยละค่ะ ส่วนใครที่อยากฝึกซ้อมอย่างจริงจังนะคะก็มี Garmin Coach นะคะโค้ชผู้ช่วยบนข้อมือนะคะที่จะแนะนำการฝึกซ้อมวิ่งไปจนถึงฮาล์ฟมาราธอนนะคะที่จะช่วยเราเตรียมตัวฝึกซ้อมการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ค่ะ VENU SQ นะคะมีทั้งหมดสองรุ่นนะคะรุ่นแรกก็คือ VENU SQ ตัวธรรมดาปกตินะคะตัวนี้ไม่สามารถลงเพลงได้จะมีราคาที่ย่อมเยาและถูกกว่านะคะส่วนใครนะคะที่เป็นสายฟังเพลงในขณะออกกำลังกายนะคะแนะนำเป็น VENU SQ Music นะคะตัวนี้สามารถลงเพลงได้สูงสุด ห้าร้อย เพลงและยัง sync เพลงผ่าน Spotify ฟังเพลงจากนาฬิกาผ่านหูฟังบลูทูธนะคะโดยที่ไม่ต้องพกสมาร์ทโฟนขณะออกกำลังกายเลยละค่ะอีกทั้งตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบ Garmin Pay นะคะที่สามารถชำระเงินผ่านนาฬิกาโดยไม่ต้องสัมผัสนะคะสามารถชำระเงินได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องพกเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตค่ะ หากหน้าปัดบนนาฬิกาที่ให้มายังไม่เพียงพอนะคะสามารถโหลดหน้าปัดนาฬิกาและ widget เสริมเพิ่มได้ผ่าน Connect ไอ คิว Store ค่ะมาถึงในเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่า VENU แล้วก็ VENU SQ เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะในเรื่องแรกนะคะมาดูกันที่ขนาดหน้าจอกันนะคะ VENU เนี่ยจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่สิบสาม มม ค่ะแล้วก็ VENU SQ นะคะอยู่ที่ สาม สิบสามจุดหนึ่ง มอมอค่ะ แล้วก็ประเภทสีของหน้าจอนะคะ VENU เนี่ยจะเป็นหน้าจอสี Amoled ที่จะมีความสดใสมากกว่า VENU SQ นะคะที่เป็นหน้าจอ Liquid Crystal นะคะ มาในส่วนสุดท้ายกันบ้างนะคะ ก็คือแอนิเมชันการออกกำลังกาย ซึ่งจะมีอยู่ในรุ่นของ VENU เท่านั้นนะคะ แล้วก็ VENU SQ เนี่ยจะตัดโหมดนี้ออกไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะยังจะมาสรุปในส่วนของ VENU SQ ตัวนี้นะคะ ด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะคะ สามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ออกไปเที่ยว ใส่ทำงานนะคะ หรือว่าใส่ออกกำลังกายนะคะสำหรับใครนะคะที่หันมาออกกำลังกายนะคะ เริ่มต้นออกกำลังกายนะคะยังแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ด้วยราคาที่คุ้มค่าและก็ฟังก์ชันที่ครบเครื่องนะคะ สามารถออกกำลังกายได้หลากหลายรูปแบบเลยละค่ะ ใครนะคะที่สนใจ VENU SQ นะคะตอนนี้เรามีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน TSMACTIVE นะคะ แล้วก็ใครนะคะสนใจที่สั่งซื้อออนไลน์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TSMACTIVE ดอท คอม นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท TSMACTIVE นะคะ แล้วก็พบกันใหม่รีวิวต่อไป สวัสดีค่ะ